ท่านผู้ชมฮะ ดูภาพอีกทีหนึ่งที่ร้านอาหารน่ะ
ค่ะ
ที่ปทุมธานีที่กระแชงสามโคก
ที่เป็นภาพนิ่งนี่ค่ะ
นี่
ร้านอาหารบ้านตานิด
เป็นภาพที่แตงโมกำลังเล่นมือถือใช่ไหม
นั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะอาหารค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นช่วงเวลา คนอื่นไปเข้าห้องน้ำหรือคนอื่นไปไหนหรืออะไรยังไงเราไม่สรุปหรอก ไม่คิดว่าจะไปสรุปให้ตำรวจเขาดำเนินการ แต่เป็นภาพที่ดูแตงโมก็ปกตินะ นี่ฮะ ขณะเดียวกัน คนที่สูญเสียที่สุดคนหนึ่งในแง่ของจิตใจ ผมก็ยังยืนยันว่าเป็นเบิร์ด
แฟนหนุ่มของคุณแตงโมค่ะ ล่าสุดเพจ Facebook เจ๊มอย 108 โพสต์บทสนทนาระหว่างคุณแอนนากับคุณเบิร์ตนะคะ ข้อความก็คือคุณแอนนาเนี่ยพยายามจะหางานให้คุณเบิร์ตทำเพราะว่าคุณโมเองก็เคยฝากฝังเอาไว้ ตอนนี้มีรายงานรีวิวติดต่อมาเยอะมาก ล่าสุดหางานมาให้คุณเบิร์ตเนี่ยเห็นว่าเม็ดเงินเนี่ยหลักแสน แต่คุณเบิร์ตปฏิเสธ โดยที่คุณเบิร์ตให้เหตุผลว่าไม่ได้อยากจะได้อะไรจากการเสียชีวิตของคุณแตงโม
นี่ฮะ